ไหน อ๋อหนู อ๋อหนู ให้กบ ตบให้
ถูกต้องครับ เก่งมาก ถูกแล้ว อ่ะ เลข3
เลขสาม
เลข3อยู่ไหน
ที่สามไหน
เก่งมาก
เลขห้า เลขห้า น้องหนู ตบ แล้ว เลขห้า ดูดิ น้องหนู น้องหนู เจ็บ ไม่เจ็บ
หยิบเอาอีกแล้วหยิบเอาอีกแล้ว
หยิบอีก ใจใจ
เลข0
ใจจันใจใจ
เลข0อยู่ตรงไหนครับ
ใจงู
เอาให้แม่ใส่ให้เหรอ
ด้วยแม่ใจ
แม่ใส่เลข0แล้วนะ
แม่
อ่ะ ต่อไปของพี่โนเลือกเอา
แม่ใจ ลูกเอา หนู หนู หมดแล้ว ตุ๊
เลือกเอาอีก เลือกเอาอีก
จี
ยังไม่เสร็จ เลือกเอาอีก
จีนไม่จีน
เลขอะไรนะ
แม่ แม่จ๋า
อ๋อ พี่โนใส่ไม่ได้เหรอ
แม่จ๋า
โอ้ให้แม่ใส่ โอเค เลข8พี่โนใส่อีก
แม่จ๋า
ไม่ แม่ไม่ใส่แล้ว แม่ให้พี่โนใส่ พี่โนเอาใส่เลยครับ
แม่จ๋า
แม่ไม่ใส่ พี่โนใส่เลย
แม่จ๋า
เอาแม่ใส่ตรงไหนเนี่ย
แม่
ให้แม่ใส่ตรงไหนชี้สิ เอาใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหนครับ
แม่จ๋า
โอเคครับ อ่ะ ใส่อีก
หนู
ให้โนใส่
แม่เนี่ยแม่แม่จ๋า
อ่ะ ให้แม่ใส่ แม่ใส่ตรงไหน ไหนพี่โนชี้ซิ ให้แม่ใส่ตรงไหนครับ
แม่จ๋า
ใส่ตรงไหนครับ ใส่ตรงไหน ให้แม่ใส่ช่องไหนชี้ซิ เรียกอะไรเนี่ย
แม่จ๋า
ใส่ตรงไหนครับชี้ชี้
แม่จ๋า
ใส่ตรงไหนอ่ะ
แม่จ๋า
ให้แม่ใส่ตรงไหนอ่ะไหนชี้ซิให้แม่ใส่ตรงไหนครับ
แม่จ๋า
อ๋อโอเค
แม่ จ๋า แม่
เรียบร้อย
แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า
ให้แม่ใส่ช่องไหนครับ
แม่จ๋า
แม่ใส่ช่องไหนนี่เลขอะไรนี่
แม่จ๋า
ไม่ใช่มันไม่ถูกนี่อันนี้เลขอะไร เลขอะไรเอาใส่ตรงไหนครับ
ไม่
ให้แม่ใส่ช่องไหน บอกแม่สิ
แม่ หนูจ๋า
โนใส่เองเลย
เย้
เก่งมาก
เย้